เพื่อที่ในรอบสองนะครับนี่สไลด์รอบสองขึ้นตาม ในรอบสอง เราก็จะได้มีการพิจารณาโครงการ ในรอบถัดต่อไป นั่นก็คือหมายความว่า ระหว่างวันนี้ไปจนกระทั่งถึงวันที่ เก้า กรกฎาคม โครงการที่ส่งมารอบแรกที่จะต้องกลับไปทบทวน ก็มีระยะเวลาในการส่งกลับมาก่อนวันที่ เก้า และโครงการใหม่ที่หลายท่านเป็นห่วงบอกโอ้โห พวกอบต.พวกชุมชนใครต่อใครเขาคิด จะส่งกลับขึ้นมาทันไหมเพราะเราให้ส่งเมื่อวันที่ห้ามิถุนายนดูมันกระชั้นเหลือเกินก็รอบหนึ่งไม่ทันไม่เป็นไรนะครับรอบสองนั้นน่ะ เดดไลน์ให้ส่งมาวันที่เก้า กรกฎาคมฉะนั้นตรงนี้ก็มีเวลาประชุมประชาคมทำการหารือแล้วก็ส่งผ่านกนจ.กลับเข้ามา ได้อีกจนกระทั่งถึงวันที่เก้า กรกฎาคมแต่ไม่จำเป็นต้องรอวันที่เก้าแล้วส่งมานะครับ ระหว่างนี้ถ้าทำประชาคมเสร็จอาทิตย์หน้าก็ส่งขึ้นมาได้เราก็จะได้มีเวลาวิเคราะห์ฉะนั้น ตรงนี้ก็จะ ทำให้เกิดความชัดเจนขึ้นนะครับว่า ยังมีเวลานะครับในการที่จะส่งขึ้นมาเพราะโครงการส่งมาล็อตแรกเนี่ยไม่ใช่ว่าเราอนุมัติหมดเราเลือกโครงการที่ ใช่เลยนะครับตอบวัตถุประสงค์เป็นประโยชน์กับบ้านเมืองเกิดความคุ้มค่าออกไปในล็อตแรกก่อนนะครับ